กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมากับ Toilet Legacy Defense เช่นเคยนะครับ ก็ต่อจากเมื่อวานนะฮะ เมื่อวานเนี่ยเราได้ทำการลงด่านแล้วก็รีวิวกิจกรรมฮาโลวีนไปหมดแล้วเนาะ แต่ว่าเจอบั๊กในด่านกิจกรรมนะฮะ ก็เลยไม่ผ่าน แล้วก็ตัวละครใหม่ที่คุยกันเมื่อวานนี้นะครับ ตัวละครยูทูบเบอร์ของคุณ BEMMY BLOX นะฮะ ต้องบอกเลยนะฮะว่าพี่แกเนี่ยโผล่ไปหลาย map มาก สมัยก่อนที่พี่เล่น Skibidi Tower Defense ก็โผล่ไปเหมือนกันนะครับสำหรับราคาก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะฮะ ก็จัดไปเลยละกัน อ่ะ โดยรวม status level แรกนี่ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าตีช้ามาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่พี่ไม่สามารถกดเซ็นได้เว้ย เหมือนกับว่าตัวอื่นเนี่ยพอกดเซ็นปุ๊บก็ขึ้นปกติ แต่ว่าตัวของคุณ BEMMY BLOX เนี่ยไม่สามารถเซ็นได้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปสุ่ม buff ก่อนละกันนะฮะสำหรับ buff นะฮะ ก็เมื่อวานมีคนคอมเมนต์บอกนะครับว่า เออจริง ๆ มันมันไม่ bug แล้วนะพี่ก็คือเวลาลง map เนี่ยตัวละครจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าดูสังเกตจาก damage หรือระยะมันเพิ่มขึ้นมาจริง ๆ อันนี้พี่เองก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าเว้ยแต่ว่าพี่เชื่อละกัน <laughs> ยกตัวอย่างเช่นสมมติได้ buff บวก damage มาเนี่ยในตัวละครมันไม่ขึ้นว่าบวก damage เว้ยแต่เวลาโจมตีเนี่ย damage ที่ขึ้นคือมันบวกเข้าไปจริง ๆ พี่ก็ไม่ได้สังเกตถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ลองอ่านคอมเมนต์และหลายคนก็คอมเมนต์ไปในทางเดียวกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอทำการสุ่ม buff ก่อนละกันนะครับจริงๆเนี่ยอยากได้พวก buff ดีๆไปเลยเนาะเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบมันดูโหดอะแต่ดูทรงน่าจะ เอ๊ะอันนี้ก็เพิ่มระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าตัวละครของคุณ BEMMY BLOX เนี่ยรู้สึกจะมี skill ที่โจมตีรอบตัวเนาะยิ่งกว้างก็ยิ่งดีหรือเปล่า จะมีโอกาสได้แบบ buff agent ไหม <laughs> คือ gem มันหายากใช่ปะรู้สึกว่า gem เนี่ยมันมันจะเป็น gem dupe กันซะมากกว่าโดยหลายคนเลยอ่ะเอาเป็นว่าเอาอันนี้ก็ได้ buff เพิ่มระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนด่านกิจกรรมฮาโลวีนเดี๋ยวพี่ขอไปแก้มือแล้วกันเมื่อวานถ้าใครจำได้นะครับก็เจอ bug ไอตัวเขียวๆเหมือน ยู เอฟ โอ อ่ะอยู่ๆแม่งก็แบบติด speed พุ่งเข้าบ้านแตกเลยแบบงงๆนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูดีกว่าเออแล้วก็ได้เทคนิคใหม่ในการเล่นด้วยเขาบอกว่าใช้ Chief Cog Guy เนี่ยตั้งแต่เลเวลแรกไปเลยก็คือ skip จนลงพี่แกได้ตัวละคร sniper ไม่ต้องเอาไปนะครับส่วน Mega Speaker Guy เนี่ยอันนี้พี่เพิ่งได้มาตอนจบคลิปที่แล้วเนาะไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะครับแต่เห็นว่ามี skill ยิงแล้วเด้งกลับด้วยนะไม่รู้จริงหรือเปล่าอ่ะตัวสุดท้ายก็เป็นตัวฟาร์มเงินก็ใช้ตัวละครห้าตัวละครนี้ละกันนะครับก่อนไปเริ่มก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคนละหนึ่งครั้งและขอฝากสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะครับหาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn Shop ยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้นมีสินค้าและบริการต่างๆให้เลือกซื้อมากมายอย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะโดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่เก้าบาทเท่านั้นและยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับแนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอนอย่างเช่น Titan Beach Ball Man ก็ราคาเพียงแค่สามสิบเก้าบาทเองและตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลยซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะและตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะมีอัปเดตเรื่อยๆเลยอย่าลืมนะครับซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมลองสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วก็คือวางตัวทำเงินไปก่อนสามตัวเลเวลที่สี่เนี่ยเราสามารถวาง Chief Cogman ได้เลยนะครับก็ มันทำให้เราประหยัดช่องในการวางตัวละครต้นเกมเนาะ เอ้ย มันชื่อ Sheep Cock Guy ดิ แต่ติดคำว่า Sheep Cock Man มากเลย <laughs> อ่ะ พอวางไปก็สบายนะครับ อาจจะมีหลุดบ้างแค่ตัวสองตัวแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่หลุดเว้ยถ้าไม่แบบเมื่อกี้เนี่ยมัน warp โผล่ไปหรือว่ากระตุกกระตุกอะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าปล่อยไปละกันนะครับผม แล้วพอวางเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามารีบวางตัวทำเงินให้ครบสี่ตัว แล้วก็อัพไปเลเวลสองทุกตัวเลย พออัพขึ้นเลเวลสองมันใช้แค่ตัวละสองร้อยนะ ค่อนข้างถูกมากๆ ทีนี้เนี่ยประมาณ wave หก wave เจ็ดมั้งก็จะมีเงินวางอีกหนึ่งตัวนะครับ พอ wave เจ็ดวาง Sheep Cock Guy อีกหนึ่งตัวทีนี้ก็ชิลแล้ว เดี๋ยวตัวคุณ BEMMY BLOX พี่น่าจะวางหลังๆเลย เพราะว่าช่วงแรกมันต้องต้องแบกต้นเกมก่อนว่ะ อันนั้นถ้าวางไปมันใช้เงินเยอะอะพันห้าแล้วก็ดูทรงใช้เงินในการอัพเยอะด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้ก็วาง Sheep Cock Guy สองตัว แล้วก็มาทยอยอัพตัวฟาร์มเงินขึ้นเลเวลสามนะครับ เดี๋ยวพอ wave เก้า wave สิบเนี่ยเรามาวางเจ้า The Chair ดีกว่า The Chair สุดท้ายก็ยังเป็นตัวละครต้นเกมที่ค่อนข้างดี เพราะว่า skill โกงแถมแม่งโดน buff ด้วย แต่ก่อน cooldown หกสิบวิตอนนี้เหลือสามสิบสามเนาะ ค่อนข้างแจ่มแมวแจ่มแมวมากๆ แจ่มแมวแจ่ม cat tail เออ ไอคอมเมนต์ที่ชอบถามว่าพี่เป็นอะไรอะ cat tail นะครับ แล้วก็มาจบว่าเป็นแฟนกันนี่ตีปากเรียงคนเลยนะ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนเพื่อนกันสมัยวัยรุ่นแล้วกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็รวมๆเริ่มลงตัวแล้ว ถือว่าชิวๆ รอบนี้พี่ว่าเราแก้มือได้ว่ะ อัพ The Chair ขึ้นเลเวลสองไปเลยแล้วกัน สรุปรวมๆน่าจะไม่มีปัญหาเลยนะ เพราะว่าพอวาง The Chair ได้วาง Sheep Cock Guy ได้ก็ easy ชิวๆ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกด skill ก่อนลืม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  จริงๆเนี่ยตัวละครอื่นแทน The Chair ได้นะ แต่ว่าพี่เองเป็นคนที่เล่นแบบนี้น้อยมาก ตัวละครโคตรน้อยเลย godly ยังไม่มีเลยเนี่ย <laughs> เห็นคนอื่นมีกันเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็ลงตัวและน่าจะโอเค นี่ขนาดกด speed คูณสามเนี่ย พี่แกงเดินช้าขนาดนี้อีกเหรอ รู้สึกว่าเดี๋ยวตัวที่เราต้องระวังจะเป็นตัวที่ปล่อยควันสีดำเนาะ แล้วก็ ยู เอฟ โอ สีเขียว เพราะงั้นเดี๋ยวพี่กด speed แบบคูณสามคูณหนึ่งสลับไปมาแล้วกัน นี่ไง wave สิบแปดนะฮะ มันมีไอตัวเขียวๆโผล่มาเว้ย ไอตัวนี้ต้องระวังเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยตัวละครเรา damage เยอะๆยังไม่มีมากนะครับ แต่พอกด skill ของเจ้า The Chair แป๊บเดียวก็ร่วงนะฮะ อ่ะ กดเลยแล้วกัน ปุ๊บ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  <laughs> อย่างไว เคลียร์อย่างเร็ว มาถึงเวลาที่เราจะมาวางคุณ BEMMY BLOX แล้วนะครับ จริงๆพี่ชอบเขามากเลยอะดูหลายคลิปแล้ว เลเวลหนึ่งระยะ สิบสาม damage สองร้อย cooldown สองวิ ดี พี เอส หนึ่งร้อย นะครับ มี skill เขียนว่า fart fart นี่น่าจะหมายถึงตดใช่ไหม <laughs> จะบอกว่าตดโจมตีรอบตัวเนี่ย เลเวลสองระยะ สิบหก damage สามร้อย cooldown หนึ่งจุดแปด ดี พี เอส หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหกหก นะครับ ใช้เงินในการอัพเลเวลสามนี่เยอะมากเลยนะ สี่พันห้าร้อย เนี่ย เยอะแบบเยอะพอตัวเลยอะเลเวลสามระยะ สิบแปด damage ห้าร้อยห้าสิบ cooldown หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ ดี พี เอส สามร้อยเก้าสิบสองจุดแปดห้า นะครับ เลเวลสี่ระยะ ยี่สิบ damage แปดร้อย cooldown หนึ่งจุดแปด ดี พี เอส หกร้อยหกสิบหกจุดหกหก นะครับ ไอตัวนี้แหละที่เราแพ้มาเมื่อวานนะเว้ย รอบนี้กดเก้าอี้ทุกอันทันปะเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้ว กดกดตดเลยดีไหม เอ้ย แต่ว่าเคลียร์ทันปล่อยไปก่อนแล้วกัน คือพี่กะรอกด skill ตอนที่แบบเลเวลตันทีเดียวไง เดี๋ยวอัพขึ้นเลเวลต่อไป อ่ะ อัพเลเวลห้านะครับ ระยะ ยี่สิบสอง damage หนึ่งพันหนึ่งร้อย cooldown หนึ่งวิ ดี พี เอส หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ และขึ้นเลเวลหก โอ้โห ใช้เงินโคตรเยอะเลย เลเวลหก ระยะ ยี่สิบสาม damage สองพัน cooldown ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ดี พี เอส สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ เอ้ย ทำไมมันดูเลือดแบบไม่ชัดเจนเลย ทันปะเนี่ย <laughs> แต่พี่ว่าทันเว้ย ศรัทธาในคุณ BEMMY BLOX โอ้โห มันน่าจะทำแบบหลอดเลือดอยู่บนหัวเนาะ จะได้ดูได้ว่าเลือดเท่าไหร่ อันนี้มันอยู่ในตัวดูอย่างยากเลย เอ้ย แต่ก็ลดเร็วอยู่นะ ลดเร็วอยู่ ขนาดไม่โดน The Chair ตีนะ กด skill เลยดีป่ะ อู้ <laughs> เฮ้ย ตดรัวมากอะทีละร้อยห้าสิบรัวๆเลยอะคือพี่แกกินป๊อปคอร์นแล้วตดอย่างนี้ไส้เน่าปะเนี่ย <laughs> แม่งตดทีพื้นเขียวโคตรกว้าง อ่ะ เอาเป็นว่าวางเพิ่มไปเลยละกันนะฮะ เอ้ย พี่ว่ามีแววผ่าน มีแววผ่าน เดี๋ยวต้องดู wave หลังๆละกัน เมื่อกี้เลือดมันก็ก็เยอะนะ แต่ก็โดนเคลียร์เร็วมากอยู่ อ๋อ แล้วก็ตัวคุณ BEMMY BLOX เนี่ยสามารถวางได้ห้าตัวละครนะครับ ห้าตัวละครรวมถึงโจมตีเป็น splash ด้วยโดนหลายตัวนะฮะ ก็ค่อนข้างโกงเลย แต่ว่าระยะในการ splash ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ เท่าที่สังเกตมานะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเอาไปลง Endless น่าจะโกงพอตัวเนาะ เพราะว่าใน Endless เนี่ยตัวละครมันเดินติดกันเยอะเนาะ แล้วก็ splash มันแบบมันติดติดกันอ่ะ มันโอเคมากกว่า อ่ะ ก็เดี๋ยวทยอยวางเจ้าตัวของคุณ BEMMY BLOX ก่อนละกันนะครับ เพราะว่า The Chair ก็วางไปสามตัวแล้ว แต่ส่วนไอ้เจ้าตัว Mega Speaker Guy อะไรนั่นน่ะ ไม่รู้จะได้วางหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าหนึ่งตัวนี่ใช้เงินในการอัพเยอะมากเลย หลายหมื่นเลย เอ้ย wave สามสิบบอสสองตัว โอ้โห เลือดเยอะมาก ไอ้ตัวเนี้ยเป็นแสนเลยอะเดี๋ยวรอเข้ามาในวงสองตัวนะครับ แล้วกดตดซะเลย <laughs> ตดวงโคตรกว้าง นี่มันแบบตดแบบไส้เน่าอะตอนเนี้ย <laughs> เอา The Chair กด buff เลย เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน เอ้ยแต่เลือดลดเร็วมากอะคิดว่าทันนะ โคตรเร็วเลย ตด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 เออ ทัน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  หลังจาก wave สามสิบเนี่ยน่าจะลำบากแล้วหรือเปล่า เพราะว่าตอนสามสิบนี่ อุ้ย อุ้ย ไอตัวสีเขียวๆ ยู เอฟ โอ มันคือ ยู เอฟ โอ หรือเปล่า สามตัวเลยนะ แต่เลือดมันแค่เจ็ดหมื่นป่ะ ก็ easy easy อันนี้ไม่ต้องกด skill ก็น่าจะผ่าน นี่ขนาดใช้ตัวสายเติมมาเนี่ย <laughs> ใช้คำนี้ไม่ได้ ใช้คำนี้ไม่ได้ ตัวสายเติมแม่งโกงเว้ย แต่ว่าตัวสุ่มธรรมดาพวก godly damage มันเยอะกว่า เห็นแต่ละตัวมันหลักหมื่นหมดเลยนะ แต่ประเด็นคือตอนเนี้ย wave สามสองเว้ย เพิ่งจะวางตัวคุณ BEMMY BLOX ได้แค่สี่ตัว จะหาเงินทันตัวที่ห้าไหมเนาะโอ้ โคตร ยู เอฟ โอ ยักษ์ อันนี้ก็สงสัย wave นี้น่าจะได้กด skill ละ มันมาทั้งตัว speaker ใช่ไหม แล้วก็ ยู เอฟ โอ ยักษ์ๆใหญ่ๆเลย ทันไหมเนาะต้องกด skill ไหมเนาะขอเข้ามาสักสักสักสามตัวก่อนได้ไหม <laughs> ค่อยตดทีเดียวแบบโดนสามตัวไปเลยอะปุดปาดปุดปาด <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไหวอยู่เนี่ย ขนาดกดแค่ตัวเดียว อย่างตึง ทำไมหลัง สามสิบ ขึ้นมานี่ มีแต่ตัวตึงๆนะเนี่ย ไอตัวที่ออกมา ถ้าไม่มีคุณ BEMMY BLOX เนี่ย อาจจะไม่ผ่านก็ได้นะ สามห้า wave สุดท้ายนะฮะ ขายตัวทำเงินก่อนเลย แล้วก็มา BEMMY BLOX ทั้ง ห้า ตัวเลเวลตันหมดแล้ว แล้วก็วางเจ้า Mega Speaker Guy นะครับ สรุปได้วางตัวเดียวแถมเลเวลไม่ตันด้วย <laughs> เฮ้ย กดตดเลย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 ตดไปก่อนหนึ่งตัว เคลียร์กองนี้เสร็จเดี๋ยวไอตัวหลังสุดนี่น่าจะเลือดเยอะสุดนะเนี่ย เอาวะเหลือตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ตัวนี้มันตัวอะไรอ่ะ แต่ดูดูเลือดเยอะสุดด้วย กดกด skill ให้หมดเลย มีอะไรใส่ให้หมด มีอะไรใส่ให้หมด กดไปเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้สามตัวกดครบ อ่ะ กดกด BEMMY BLOX อ่ะอยู่กลางวงตดเลย ลุมตด เหม็น <laughs> ตายด้วยกลิ่นตดโอ้ลดอย่างไว อ่า เจ้า Mega Speaker Guy มันบอกว่าทำการ push back ability คือทำให้ถอยหลังเนาะ จบ หนึ่ง ตาได้ candy หนึ่งพัน แปลว่า สาม ตาสุ่มได้ สิบ ตัว เอ้ย เยอะอยู่นะ อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อย เงิน สามพัน แจ่มๆเลย ได้เยอะมาก แต่ใช้เวลานานพอตัวนะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวละครคุณ BEMMY BLOX ยูทูบเบอร์สุดดังนะฮะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ บ๊ายบาย